สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ ป้าก็เก็บผักนะคะ ขายนะคะ ทั้งหมดนี้ยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาท
อันใดก็เอาโลด หลังนี้สองพัน
ผักหอมซี่กับผักหอมบัว ผักหอมปอมบ้านเฮา
อันใหญ่คือกันละยังว่ามันท่วมเริ่ม
เอาไปโลด เอาไปปลูกโลด
ไปโซ่หน้าบ้าน
ไป ไปขยายพันธุ์ออก เออ คำมันนั่นคำมันมันห่างแล้วมันก็สิดูงามไปแต่มันทีอยู่
เออ มันต้นไม้
แต่ว่าข่อยข่อยก็อยากได้เม็ดมันมาลงกล้าปลูกอีกอยู่เด้ปลูกแบบให้มันสะพังไปเลยนะ
เออ
แนมไปมันก็สิงามข่อยว่าบ่ะ
มันขายได้เด้
เออนั่นแหละ
ได้แต่ดอกละบาท
แบบว่าเขาเจ้าเอาไปห้อยพวงมาลัยเนาะ
บ่แล้วอันวันพระวันศีลคุณพระเจ้าอันไป
เออ
พระเจ้าก็ซื้อได้คือ
แม่น
พระเจ้าเอาไปเฮ็ด
ถามมึงเม็ดมันอีกในได้แม่
มันก็ยึดตลาดคนแล้วเม็ดมัน
เอาที่ว่าจะว่าให้ผู้ใดเอามาให้เม็ดนะดอกนี่
ก็สั่งอีหมอน
ซื้อเลยเป็นร้อย
เป็นร้อยแล้วนี่นะอืม ที่อันอีแม่เราเอาใส่อันในในนะในยังกระถางดำๆนั่น ให้แม่นไปขายก็บ่แม่นสิกระถางละเศร้าหุ่นบ่หรือว่ากระถางละเท่าไหร่
โอ้ยแค่จะขายเศร้าบาท
โอ้ย แต่กระถางกระซาวบาท
แต่กระถางก็สามสิบ
เอา
อุ้ยแม่นบ่แม่เอาแสดงว่าเขาคิดหน่อยไปสนะแต่กระถางก็สามสิบบาทแล้วว่าซั่น
เอาให้เราให้
ขาย
กระถางเจ้ากระซาวบาท
นึกว่ามันกระถางนึงอันสิบบาทห้าบาทนึงแม่แม่ข่อยก็เลยว่าเออ
อ่าสามสิบ
โอ
เจ้าซื้อใส่เบ
้ พุ่นน่ะ
เอาฟองหลูดมาให้แล้วว่าเศร้า
อืม
บาทไปซื้อเอาเงินยายวีกซาวบาท
โมแมน
อืม
ซ้ำใหญ่ซ้ำนี่ยี่สิบห้าบาท
แล้วไปหลูด แล้วหลูดมาแล้วว่าจะมาปลูกอีหยังล่ะ
เออ
ไปซื้อมานั่นยี่สิบ
มึงแน่อันต้นมะเขือแล้วปลูกแล้วกำลังงาม
นี่เงินนี่นกตั้งสามสิบด้วยนี่
โอ้
พี่นางมึงแน่มะเขือแล้วปลูกก็งามอีแมงปลูกเออ
กระจังว่านั่นแหละ ใบบักใหญ่บักใหญ่
อยู่ไสแล้วอันต้นใดละกูโซนเลย
มะเขือนั่นนะมะเขือขาวนั่นมันเดี๋ยวมันเคยสู้มันนะอืม
ไปโซนหน้าบ้านนี่ล่ะโอ้
เดี๋ยวสิให้ค่าเม็ดมันคืนดอก
ยบ่ได้จะ
เออ
ใส่ถุงยางเอามาใส่แล้วมันจะบ่เหี่ยว
พูดแล้วใส่กระตาพูดแล้ว
หันละ
เอาเอากระตามาใส่แม่นหรือว่าจั่งได
ไว้นี่ละเดี๋ยวเขาสิโจมไปขืนตั้งไว้นี่ละ
เออ
โอ้ยคุณ
สีเหลืองกับสี
สีเหลืองกับสีส้ม
ชมพู
เออ ขยายพันธุ์ออกไป ขยายพันธุ์ออกไป
มันให้มันห่างแน่นะต้น
อัน อันนี่นะแม่อันเบี้ยเบี้ยน้อยๆนี่ที่ข่อยบ้านน้ำมันเนี่ยนั่นเบี้ยอันข่อยเอามาตั้งแต่เฮือนแม่แรดที่นี่นี่
เออ
เห็นบ่ข่อยเอา
มันพันน้อย
เออข่อยเอาอันมาบ้านไปน้ำมันเหมือนมันดินมันชุ่มมันละขึ้นนะพุ่นน่ะสร้างหลางน้ำมันนั่นนั่นพุ่นน่ะเต็มนานพักนึงพุ่นน่ะ
จะสีสมสีเหลือง
กำลังกินเนาะ
อืม
นี่แก้วก็จะได้อยู่นะจีบ
ดาวเรื่องคือกันดาวเรื่องคือกัน
เอา
ให้เรา
เดี๋ยวปิดก่อน <laughs> เราแห่งจม
ฮะ
เราแห่งจมให้เจ้าอยู่ โอ้ย เราลืมเพราะว่าแต่คอยบอกแต่โดนเราก็ยังบ่ทันได้เอามาให้อยู่
โอ้ย
อืม
เราเอาไปยากแต่เด้อกูยานมันหัก
มันบ่อยากให้ซื่อๆนี่แหละเราว่า
อืม
มีแก้วเขาก็จะได้อยู่ดอกเราเรื่อง
เออ
อยากได้อีหยัง
ได้ได้ดอก
ไผอยากได้ดาวเรือง
เออ
ไม่ใช่แก้ว
แม่ยายแก้ว
เออ
เจ้าก็เอาไปขายให้เล่าตัวเอ้ยเจ้าเนาะเจ้าก็บอกเราไปติละกะตาละห้าสิบกะตาละร้อยเจ้าก็เว้าไปติละเออ
บ่ขายแล้วขอไปปลูกแล้วว่ะ
ว้ายของซื้อ
มันบ่ลืมดอกมันบ่อยากให้ซื่อๆนี่ล่ะเราว่า
ของซื้อของขายได้บอกเล่าซื้อเม็ดมันมากก็ขายอันตัวเออ
ไปอะไรสองต้น
เพิ่นเพิ่นจมอยู่เหมือนนั้นไปได้อยู่ในใส่กระตา
เออ
เออของของซื้อของขายอันนั้นเจ้าก็บอกแล้วไปติละข่อยก็ซื้อเม็ดมันมาว่าสินี่เจ้าก็เว้าอธิบายเพิ่นฟังตัว
ลอย
ขยายออก
เออเจ้าก็ลงทุนตั้งร้อยหนึ่งบ่ได้คุณแม่เอ้ยเนี่ยเออพุ่นน่ะ
เอาต้นนั้นมาแซมต่อเลย
พุทธสะออนดอกนี่นะ
ปูดฮะ
เอาต้นนี้มาเออ
พันนี่นะดอกใหญ่
เออจะแม่นงามเลยพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดาวเรืองพุ่นน่ะ
ยาขุดให้นะอันนี้บ่ท่านได้ดอกใหญ่นะ
มีแต่ดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆน่ะ
กูเอาไปลองเบิ่งกูก็จิ้มไปอยู่มันมันคนละพันเลยแหละ
ใหญ่อะไร คนน่ะเบะแม่ละสามต้นนี่มันดอกใหญ่
อืม พุ่นน่ะ
มันคนละพันอะไรเหรอ
อืม ต้นมันก็บ่คือกัน
มึงเนี่ยดอกนี่แห้งพอลึกพุ่นน่ะ
ใบมันก็บ่คือกันเด้ล่ะ
อุ้ยอยากอันอยากเอาไปแคนควงมาไล่ของข้อลุงพลกับป้าแตนมึงเนี่ยพุ่นน่ะดอกใหญ่ๆปานนี้
นั่นละ ก็พิดไปแล้วบ่แล้ว
เออ
ซอซอบ่
เออเป็นสสไปเลยสะดวะ
นายก
อืมบ่ต้องคิดอีหยังมากมายยาพาเอ้ยเตรียมมาเด้อเด้อดอกใหญ่ๆน่ะเออ
เอาไว้ เรา
นะคะดอกไม้นะ
เพื่อนเพื่อนลุงพลป้าแตนมาไปเฮ็ดพวงมาไล่ของข้อให้มันหวะเออ
นี้ก่อนนะคะ
บ่แม่นหยังดอก
กดติดตามช่อง
เอาละบัดนี้
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
เอาไว้ถ้าไปสู้หน้าบ้านกูน้ำอันนั้นก็ได้
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้
อืม
บ้านนี้ก็เอาต้นนั้นมาสามต่อ
สวัสดี
อืม
เอาไปโซ่หน้าบ้านนี่แม่เอ๋ยเนาะ
อืม
เอาตัวใดมาซ้ำต่อแม่
เอาต้นนั้นดิ
อ๋อต้นอันนั้นบ่เบี้ยนั่นบ่เออให้มันใหญ่จังน้อยซะก่อน
ว่าหันเนาะ
เออ
บ่หวังรวยเอามาโซ่งาน
เอา
ดอกดอกใหญ่ๆนี่ก็มีสามต้นหนึ่งเนาะ
เออมีเด้เออมีสามกูเอาไว้สอง
เออเอาดอกหนึ่ง
ค่อย ค่อยค่อยสิบอกเจ้าเด้ออัน
หืม
คันเจ้าเสียไปให้ป้าแก้วนะเจ้าก็บอกแล้วว่ากระตาละห้าสิบบาทนี่เจ้าเอากระตามาใส่ให้เรานี่เออ
โอ้ยอย่าไปบอกปานนั่นแล้วสิ
เอา
หัวมันแล้ว
แต่สามบาทแล้วก็จักสิ
<laughs>
ทำบุญ
ก็
ซื้อบ่
เนาะ
ลงทุนนะแม่ก็เจ้าลงทุนร้อยหนึงแล้วเจ้าก็ขายกระตาละอันกระตาละห้าสิบนี่เด้กระตาหนึ่งก็บ่เฮ็ดจังใดพุ่นน่ะต้นบักใหญ่หนึงพุ่นน่ะโจมใส่กระตาให้เนาะพ่อ
ซื้อเด้
ปัดกันไปโซ่นี่ล่ะ
แม่พี่น้องเออพุ่นน่ะ
บุญเพิ่นว่า
เอาอัน ไปซื้ออยู่เฮือนเดียวนี่ก็ต้นละห้าบาทเด้อ
ไว้
ป้าออนว่ามันพอซื้ออยู่เด้อัน ต้นต้นหนึงเนี่ยห้าสิบบาทพร้อมแถมตะกร้าพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ
ได้เลย เอา
เอากระกระตาเนี่ยก็สามสิบบาทละยาพาว่าต้นไม้ก็เศร้าบาทนั่นเอาติล่ะ
ตานี่ก็สาม คำซ้ำไปตั้งไว้นี่มันติดนิ้วไว้เขาเอาไปเบิด ได้เลย
ตั้งตั้งให้ตั้งให้พี่ให้น้องเนาะเออบ่แม่นหยังดอกป้าใหญ่เพิ่นอยากได้พ่อแม่พี่น้องเออ ปอนก็เลยแนะนำให้ย่าพาอันเฮ็ดอัน
อันนี้ สิจิ้มไปให้แล้วอยู่
อันกระเซ้าเนี่ยกระเซ้าเนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะกระเซ้าละห้าสิบบาทนี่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 
ยังบ่ลืมเนาะ
นี่นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่
ก็ได้อีหลีแหม่บ่แม่นว่ามันจะปัน
เพราะว่าอันดอกดาวเรืองนี่ย่าภามันก็ลงทุนตั้งร้อยหนึ่งพอได้นี่บ่แม่นว่าเพิ่นได้มาซื่อๆได้นี่ เออมาเพาะสัวสีใหญ่อีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แล้วมันยังเขาซื้อมาอันละเศร้าละเศร้า
อืม อืม
ซื้อมาจากตลาด
อืม
ซื้อมาจากหมูเขาเพาะขาย
อืม
วัสดุ
เอาไปปลูก เอาไปปลูกเนาะเอาไปขยายพันธุ์ เนี่ยพันธุ์ใหญ่ๆนี่ต้นนี้ก็ใหญ่นี่แต่ว่าดอกมันออกหลายนี่ตัวนี้ ดอกใหญ่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ็ดปึงเลิงอยู่พุ่นน่ะ
เขาก็ไปส่งถูกไหม
พุ่นน่ะ
เซเว่นทวัน อันนี้ไพ่สิไปส่งให้กูจะ
กำลังกำลังสะพังเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดาวเรื่องยาผ้า อืม
ก็ได้ โอ้กูมือ
มองต้นใดมันทีน่ะนะมองมุมนี่นะแม่น่ะนะอยู่มุมตรงนั้นมันทีเจ้าก็ขยับออก
ลาก็จะว่าทยอยออก
เออ
กูยังสิได้กระถางกูยังสิมาจิ้มออกไปเลยล่ะมีคนซื้อขาย
เออ
ไป
เอามาตั้งให้มันซืนถ้าก่อนเอาของเมื่อนะ
อืม
ไปบ้านอยู่นี่ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบห้าหรือยี่สิบลูก
มันเป็นอย่างสิไปถาขายดอกมันยังขายยาก
คอยไปซื้อมาเทื่อละหาใบหาใบ
มันก็ซื่นแล้วเด้แม่นั่นน่ะมันซื่นแล้วเด้นั่น
เขากระเทินหั่นนะ
เอาให้ค่าเม็ดมัน
ซื่นแล้ว
เออ
โอ้ย
เอา
โบยบาทนี่นี่ต้น
ค่ารถน้ำเนาะ ค่ารถน้ำใส่ปุ๋ยได้สัน
นี่ได้ต้นนึงนี่
เบิ่งเอาเด้อคุณ เอฟ ซี เอ้ยภาษาเพิ่นมาอุดหนุนนั่น
ใหญ่อืม
เพิ่นมาอุดหนุนต้นดอกไม้อันหญ้าผ้าว่าซั่นนั่นเด้
บอก
ย่าจะได้มีกำลังใจอัน
จะ
ว่าย
เออ
ปลูกหลายๆนะ
ฮันเดซั่นฮันเด
อ่า
เพราะว่าย่าก็ซื้อเม็ดมาเด้อพี่น้องร้อย
ได้ทุนแล้วได้ทุนแล้วบัดนี้
เออร้อยหนึ่งบ่ได้พร้อมพร้อมหยังกับบ่ได้เด้พี่นางเด้นั่นน่ะอันนี้แนวกล้าก็ได้
แมน คุณน่ะร้อยนึงได้บ่กี่ต้นหนึ่งเด้น่ะ
อันนี้แนวกล้าเราก็ได้เด้กล้าเม็ดมันเออเราก็จิ้มมาปลูกน้องบัดนี้โอ้
ก็ใส่หยังเมื่อ
นั่นดิใส่กระตา
อันนี้เด้สนะนี่เด้เงานี่
ลง
ใส่
เด้
น้ำนี่พ่อหอม
กระตาแล้วก็หนารถเด้อันหนึ่งสามต้นพอดี
พ่อหอมก็โจมสลดกัน
จะเงาแล้วจะเอาเมื่อนั่น
สาม
สามบ่ต้นนี้เด้ก็แม่นบ่
ต้น
แมน
เออนั่นแล้ว
เดี๋ยวเอาไปแล้วต้นหนึ่ง
เออเออเออ
พอ
โอ้
เอาไปขยายพันธุ์
ย พูดน่ะ
พุ่นน่ะเงาบักใหญ่หนึ่งโอ้
สิเบิดร้อยจังได้พี่น้องพูดน่ะเบิ่ง
เออพุ่นน่ะ
ว่าคำว่าบนนักกันเอาออกเลยเนาะกูพัน
ดอก
เบิ่งรถพ่อแม่พี่น้องต้นไม้ใหญ่ก็คน
บอก เด็ก
นี่แล้ว
น่ะยกมาพุ่นน่ะเออ
เอาไปใส่หน้ารถก่อน
เออเพิ่นเอาไปขยายพันธุ์เนาะพ่อแม่พี่น้องขยายออกไปเพราะว่าอันของหญ้าผ้าก็มีหลายอยู่ เออ
โอ้ยเมื่อย
พุ่นน่ะ เอาสุจมเมื่อยได้บัดเนี่ยหันเออเงินก็ได้แล้วสุจมเมื่อย <laughs> เว้าความจริงเนาะอืม เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้อง อืม
กุ้งไปสอนมาแล้วพ่อได้กินได้นี่
อืม เอาเบิ่งได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ้าอย่าลืมนี่แม่เนี่ยจักโอ้ยดอกดาวเรื่องมันพ่อเก็บห้อยพวงมาลัยไอ้นี่เหลืองเออเฮ้อปานนี่อืม
ฮาลากับ
เว้าบ่ได้ได้บ่เพื่อลูกชายหล่าจะมาหาเจ้าจะเก็บเลยนี่
ฮาลาพอดียังว่ามันก็ฮอกกันใหญ่บ่ทันเต็มที่ได้นี่
เออ เออบ่ทันได้
ตอนนี้มันออกก่อนมันก็ใหญ่แหละเนาะ
บ่ทันได้บานเต็มที่เด้เอ้า มันดอกมันคือเป็น
คนละพันยังวะ
ดอกมันคือเป็นค่ำๆชนะนี่นั่นพี่นาง
มันสีนั่นแล้วมันยุบแล้วเห็นมันออกดนแล้ว
บ่ โอ้นี่นะแม่คือเป็นสีดำๆซ้ำๆ
ที่จริงมันก็จะดอกใหญ่อยู่เลยแต่ว่ามันมันออกลายนะ
อืม
มันออกตะหึง
มันก็เลยบ่ใหญ่เนาะ
อืมอืม
อันนี้มันออกก่อนหมูมันก็เลยใหญ่
มันห่าง
โอ้ยดอกนี่ผลึกผ
แม่น
อันนั้นมันเป็นจิ้นจีนอยู่พันเหลือง
ลือนี่พ่อแม่พี่น้องไอ้พุ่นนะ
เออ
เนาะ
มันออกมานี่มันก็ดอกน้อย
ป้าออนคิดว่าอยากได้ดอกแบบนี้ละห้อยพวงมาไล่ของข้อลุงพลป้าแตนว่าโอ้
มีสามตัวเขาสิพ้นเม็ดมา สีเดียวกันอยู่เนาะมันหักดกหนังที่จังไง
อืม
ดอกมันพ่วมเลย
อันเดียวกันก็บ่ให้เพิ่นว่า
ที่ได้เอา
ป้าขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
ยาเรา
ขอบคุณค่ะ